ดู เตือนดีครับ ลองมาดูหัวซะหน่อยดีกว่า เอาต้นหอม ลองดูต้นนี้ดีกว่า หัวซะหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แขกดำ แขกดำ ลึก อันนี้หัวลอยเฉยๆแต่จริงๆมันอยู่ลึกหัว ล่างนะครับ เห็นไหมครับหัวชั้นมันอยู่ล่าง หัวดีครับแขกดำน้ำหนักดีแป้งดี ซีกนี้ก็ถือว่าใช้ได้โอ้โหนี่ถือว่า อีกซีกหนึ่ง หัวเขาจะป้อมป้อม เดี๋ยวลองคุ้ยหมดเลยดีกว่าลองนับหัวดู ผมคุ้ยผมไม่เคยนับหัวทีนะ เพราะดูด้วยสายตาดกไม่ดกก็ดูด้วยสายตา ไม่เคยนับหัวเลย ผมว่า5 มันนี่5-6 หัวก็ถือว่าใช้ได้ แต่เกินนั้นก็ถือว่าดก อันนี้มันดินดีหน่อยเพราะมันเป็นดินทราย จะเห็นหน้าเนินทรายอยู่นะ ร่องทรายไหล เดี๋ยว รอบนี้เราลองนับหัว นี่ผมก็สุ่มเอานะเนี่ยไม่ได้ว่าเลือกนะต้นใหญ่ๆก็มีเห็นไหม ใหญ่งั้น ผมก็เลือกเอาที่ต้นพอเหมาะ เดี๋ยวลองนับหัวดู เอาที่เป็นหัวนะเป็นรากเป็นอะไรไม่เอา นะครับ ดูตัวนี้เป็นหลักนะตัวนี้เริ่มจากตัวนี้นะแต่ตัวนี้ไม่นับ 1 2 1 2 3 4 4 5 6 7ล่าง 8 9นี่นะ9อยู่ฝั่งนี้นะ9นี่นับใช่ปะ ไม่ต้องนับเลย10 11 12หัวล่างหัวใน3 14ถ้านับ2หัวนี่ก็15 16อ่ะมันก็โอเวอร์นะว่า16หัวเนี่ย มันก็ไม่อย่างนี้ทุกหลุมเลยผมว่าประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณ8หัว เนี่ย แต่ต้นนี้มันสมบูรณ์เนี่ยถึงต้นไม่ใหญ่แต่มันสมบูรณ์ สวยมันแตก2ตา2กิ่งสวย แขกดำ มันนี่8หัวโอ้โหถือว่าดกแล้ว กดก่อน นี่มัน เดี๋ยวปลูกวันที่4เดือนครึ่งแล้ว ปลูกวันที่28มิถุนาเอ้ย28พฤษภา ใช่28พฤษภา เดี๋ยวลองไปดู ถนนว่าตรงนั้นมันขาดหรือเปล่า โอ้